แค่เต้นเปิดในเทสให้ดูดิ รอบหนึ่ง เนี่ยหยุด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 ไอสองนี้ออกอีก ไอจีกับโอ๊ตอะออกอีก เพราะว่าบอกแล้วว่าจริงๆอะออกให้มันกว้างพอตอนออกอย่างนี้ปุ๊บสไลด์ลงมาอย่างนี้ เอาไหม รู้สึกแปลกไหมครับ
รู้สึกแปลกไหมคะ
อืมอืม
หยุด ด้าออกมาอีก ออกมาอีก
มึงต่อเออ อ่ะ เอาเลย ตาม step
เอายัง
อ่ะ
เปิดสิเปิดเพลงกระตุก เอาแต่นี่นะ
อืม
เปิดสิ
พี่ตลกเพียงหนึ่งอะไร ใครก็เคยจะสั่งไปปั่นก๋วยเตี๋ยวเว้ย
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ
หยุด
ขยับไปอีก พอแล้ว ขยับมาอีก
หยุด ทำไมเต้นต่อเรา แตก
กางเกงเราแตก
มาก คนมากอ่ะ เออ คืออย่างนี้แบบในกล้องเห็นน่ะ
เออเดิน <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วค่อยๆเดินมา เออ
ชัวร์ป้ามเลยแก
เอาละ แต่ผมเขียน
โคตรเกลียนนม
มันจะถึงลมพัดตึงเหรอ
จะเปลี่ยนเพลงไหม
อันนี้ลมพัดตึงหรือสาวโบ
อันนี้สาวเลยรอไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สาวเลยรอนี่หน้า
ลมพัดตึง
เฮ้ยมึงเอาลมพัดตึง
ไม่ใครก็ได้ค่ะ
ให้คุณเต้นตั้งนาน
อ่ะ
นี่คือเบื้องหลังออยนะคะ ออยกำลังจะมาถ่าย ออยกำลังจะมาถ่ายฉากเวนะคะ ให้มันถ่ายก่อนไหนรีบไหนออยรีบ อ๋อ นี่ยังจะมาชิวรูปบ่า นะจ๊ะ เธอค่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป
กูแม่บอกมาตรงนี้ นายหัว
ก็กิ่งนั้นแหละ กูว่ากิ่งนั้นอะไหนมึงลองกิ่งนี้อะไม่เชื่อลอง ง่ายกว่า
ถ้าเกิดกูมีการมากูด่า
เออ เออ เอา ลอง เร็ว 5 4 3 2 อีกรอบ อีกรอบ ที่ออกเราเห็นนะ
ทำไม
จะซูมออก นี่นะคะ อีกรอบ อีกรอบ